วันนี้
นี่
ป๊าป๊าและรุจิ จะมาออกกำลังกายโชว์
ทู
ดูกัน
ทุกกัน
ท่าแรก ยกเข่าขึ้นมา ตีจุ่มสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด
เจ็ดแปดเก้า สิบ
ท่าที่สองกระโดดตบ เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าที่สาม เตะเท้าไปข้างหน้าสลับซ้ายขวาหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าที่สี่ ยกหัว ชนเข่าด้านซ้ายด้านข้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ไม่เป็นนะ
เจ็ด แปด เก้า สิบสลับข้างกลับไปข้างขวาข้างนู้นข้างซ้ายเออเริ่มหนึ่ง สอง สามสี่ตีขี้โกงอีกแล้วห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะพอละบ๊ายบายอย่าลืม subscribe นะ ใช่ไหม
ขอชอบไปกดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยจ้าวิธีด้วยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ